คลิปนี้พวกเราจะมาลองเล่นตัวใหม่น้อง Dancing Speakerwomen นะ
มาดูกันเลยว่าน้องสาวคนนี้จะโหดสักแค่ไหน
ใครดูและชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเรามาอยู่กันในแมตช์ Toilet Tower Defense ใน part ที่10นะ
เย้
แล้ววันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเล่นอัปเดตใหม่นะครับอัปเดตที่61นั่นเองนะ
ฉันเห็นแล้วเว้ยมันมีตัวใหม่ใช่ไหม
เออ
เนี่ยตัวใหม่คือด้านหลังเราเลยนะว่าเป็น Speakerwomen Dancing นะครับตัวนี้น่ารักมากเลย
โอ้
นั่นแหละทุกคนครับผมพยายามสุ่มแล้วไม่ได้สักทีแต่มีคนใจดีหนึ่งคนนะเว้ยเขาเทรดให้ฉันนะเว้ย
ว้าว
โอ้ยเขาใจดีมากเลยนะเนี่ย
ว่าแต่นายเอาอะไรไปแลกกับเขาอะ
นี่ทุกคนครับมาสามารถดูตรงนี้ได้เลยนะแบบว่ามีประวัติให้เราดูด้วยนี่เลยคนนี้นะครับก็คือเป็นคุณน้ำฝนใช่ไหมเนี่ยเขาให้มานะครับซึ่งฉันเอาตัว Camera Spider ไปแลกกับเขาจริงๆก็มีนี่นะพวก Skibidi Toilet ใหม่ด้วยนะแต่เราไม่ได้สนใจเลยนี่
<laughs>
จะอยากเห็นท่าตอนต่อสู้แล้วว่าจะเป็นยังไงเว้ย
เราไปดูกันเลยทุกคนครับไปเล่นในโหมด hard แล้วกันนะครับจะได้ไม่ตึงเกินนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับสั่งซื้อเสื้อกับกางเกงนี้ด้วยนะ
ใส่แล้วอ่ะอย่าลืมนะไปเที่ยวดวงจันทร์กับฉันด้วย
โอ้ยแต่เอเลี่ยนเนี่ยใส่แล้วหัวโคตรเด่นเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่เกี่ยวหรอกฉลามชุดไหนหัวกระเด็นนะเอเลี่ยนแน่
เด่นทุกชุดเลยฉันอ่ะ
เอาล่ะทุกคนครับเรามาเริ่มได้เลยเข้าโหมด hard นะแล้วไปดูดีกว่าว่าน้องสาวคนนี้ Speakerwomen นั้นจะเก่งแค่ไหนนะทุกคนครับไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ตัวผู้หญิงคนนี้นะครับลงตอนแรกต้องเสียเงิน300นะรอบแรกฉันลงไม่ได้แหว
เอา
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวฉันลงตัวระวังหลังให้ไว้ละกันนะ
ฉันก็กันหลังไว้ให้ด้วย
ฝากพวกนายลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเอเลี่ยนนายลงตัวอะไรนี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรฉันเพิ่งสุ่มได้
โอ้โหย
อ๋อ อยากลองของใหม่สินะเนี่ย
ใช่
นี่เลยทุกคนมาดูสิ
โอ้ยแต่ damage อย่างเยอะเลยอ่ะต้อง600แน่
ไม่เริ่มต้นมาอย่างเยอะเลยอะ damage อะ
จริงว่ะแต่ cooldown นี่นานไปหน่อยนะตั้ง3 วิอ่ะ
เอาจริงๆนะฉันอยากให้มี skill แบบพา Skibidi Toilet เต้นจังเลยอ่ะ
อันนั้นก็จะดูมีความสุขเกินไปนะฉลามนะ
ฉันว่าจะไม่น่ากลัวนะแบบนั้น
ตอนนี้นะครับผมมีเงิน600แล้วภายในเวลาอันสั้นนะคะมาอัปเกรดเลยตรงนี้ไหนดูซิเอ้ยมีอะไรเพิ่มมาไม่รู้อ่ะ
มีอะไรติดหลังก็ไม่รู้
ตอนแรกไม่มีนะทุกคนตอนนี้มีเหมือนเป็นกระเป๋าเหรอ
น่าจะเป็นคัมภีร์แดนเซอร์แน่นอนเลยเว้ย
โอ้ย
ขั้นต่อไปนะว่าถ้าอัปเกรดน่ะจะบวก 2,000 damage เลยนะเว้ย
โอ้ตีแรงจริงอะเนี่ย
ไหนลองดูดูดีเตะส้วมทีนะส้วมปลิวเลยทุกคนตัวนี้ฉันว่าไม่เหมาะกับการเริ่มต้นน่าจะเหมาะกับเกมช่วงกลางนะเว้ยนะ
ใช
ใช่เพราะใช้เงินเยอะนะ
่
ใช้เงินเยอะแล้วก็ cooldown เยอะด้วยมาทุกคนอัปเกรดเลยขั้นนี้โอโจมตี damage 3,000เลยเว้ยครั้งนี้
โอ้ว้าว
อ๋อ แต่มันโคตรแรงเลยนะเรื่อง damage น่ะ
ใช่แล้วก็เริ่มตีไว้แล้วด้วย
ทุกคนครับเปรียบเสมือนเป็น jetpack เลยนะดูๆเลยนี่ damage ดูเยอะมากนะคะผมต่อไปก็เป็น 2,000 บวกอีก 2,000 เป็น 5,000 เลยนะ ไหนดูซิกองหลังของฉลามกับเอเลี่ยนไหวไหมโหดูท่าแบบสบายมากเลยนี่
ใช่ชิวๆเลย
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โหเอเลี่ยนตัวนายโจมตีไกลมาก
เออตีไกลจริงดูดิวงอย่างกว้างเลย
เออ
แหม่
โอ้ยเพิ่งสังเกตนี่มันเกือบทั่ว map เลยนะเนี่ย
โอ้ไม่น่าเชื่อตัวนี้ผมไม่เคยเล่นนะทุกคนโจมตีด้วยการแบบเหมือนปล่อยแล้วแหลมๆแล้วว่าจากหน้าไม่รู้อะไรเหมือนหนามเหมือนนี่ตอนนี้ผมมีเงิน1,200แล้วแต่โอเคอัปเกรดเลยอ๋อตอนนี้ level max แล้วแม่พลังสูงสุดคือ 5,000 นะเว้ย
และตีเร็วตั้ง1 วิเลย
โอ้ยแต่ฉันว่านะเทียบกับ jetpack ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่
มาทุกคนลองตรงนี้เลยด้านหน้านี่เลยแบบต้อนรับอย่างใกล้ชิดอิจฉาพวก Skibidi Toilet ว่ะมีสาวต้อนรับด้วย
ต้อนรับด้วยฝ่าเท้า
<laughs> ควรดีใจดีไหมเนี่ย
ปกติคือ shake hand ด้วยมือนี่ shake hand ด้วยเท้านะคะผมทักทายน้องๆ Skibidi Toilet ไปซะ สวยมาก
บอกเลยนะว่าสบายจนจบเกมอ่ะเพราะว่ามีชั้นหนุนหลังเยอะ
นี่ผมลงเยอะๆเลยจนกว่าจะตันนะทุกคนครับ
อ๋อเริ่มแหลกเริ่มแหลกอ่ะ
โอ้ไม่นะยิ่งช่วงนี้เกมนี่ยิ่ง lag บ่อยนะทุกคนครับ
ดูสิเริ่มเดินช้าแล้วเนี่ย
โอ้ยดูสิดูสิ
อ๋อ no
เฮ้ยมันเริ่มช้าแล้วเว้ย
ไม่อะ
มีคนบอกว่าเราอย่า skip เยอะเกินนะเว้ยไม่งั้นมันจะ lag นะ
ปัญหาของคนเก่งเกินไปอ่ะ
คือผมไม่รู้นะทุกคนครับว่ามันเกี่ยวไหมอัปเดตใหม่นะทุกคนมันเพิ่มปริมาณคนในเซิร์ฟนะจาก30เป็น50นะคะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่ามันเลยทำให้เกม lag นะ
เฮ้ยจะว่าไปแล้วอ่ะพอนายวางแดนเซอร์อย่างเงี้ยก็เหมือนขบวนต้อนรับเลยนะเนี่ย
<laughs>
เย่เย่เชิญเข้ามาเลยอะไรแบบเนี้ย
เออ
มีความรู้สึกเหมือนดีใจนะคะที่ Skibidi Toilet มา
แล้วก็เตะ
<laughs> แล้วก็ต้อนรับด้วยฝ่าเท้า
ไม่หรือว่าเจ้าของเกมพยายามบอกว่าอย่า skip เยอะเกินไปนะไม่งั้นมันจะ lag นะเพื่อให้คนแบบเล่นได้นานขึ้น
เพื่ออะไรล่ะเนี่ย
เออฉันว่าไม่ใช่แหละ
ก็ฝากเจ้าของเกมนะแก้ปัญหานี้ด้วยนะทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนเรา skip รัวๆยังไม่เป็นไรเลยนะ
ใช
ใช่
่
ทำแบบเนี้ยคนเก่งอย่างพวกเรามีปัญหานะเว้ย
เออมาไม่รัวๆแบบนี้ก็ลำบากแย่เลย
อ๋อ แต่ผมไม่แน่ใจว่าชูมือในเพื่ออะไรนะ
น่าจะเป็นการระบายกลิ่นเต่าไงเจ้าก็
โอ้ยโอ้พูดซะเสียเลย
นายนี่ก็หาพูดทำให้เสื่อมเสียมาก
เออ
ว้าย
เขาก็แค่ทำท่าเต้นอยู่เท่านั้นเอง
โอ้เจ้าตัวรถมาแล้วพวกนาย
ฉันว่าก็ไม่น่าจะผ่านอยู่ดีแหละจะเกิด
ดูสิแค่ถูกลุมเตะเลือดก็เหลือครึ่งนึงแล้วเนี่ย
นี่แล้วก็ต้องมาเจอด่านนี้อีกนะทุกคนครับโอ้โหไฟไหม้โหย
ไม่รอดแน่เจ้ารถ
ฉันรู้สึกว่าพอ Speakerwomen มานะเว้ย TV Woman กลายเป็นแบบตกอับไปเลยไง
เออน่าสงสารสุดๆ
แบบว่าดูสวยไม่เท่าไงบอกเลย
ใช่ดูแบบดูไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงด้วยอ่ะ
เออจืดชืดไปแล้ว
พวกนายให้ความว้าวในกี่คะแนนเต็ม5คะแนนสำหรับตัวนี้
อื ฉันให้3อ่ะ
ไม่ส่วนฉันให้2อ่ะ
น่ามันดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ
มันธรรมดากลางๆอ่ะ
แล้วพวกนายคิดว่าตัวที่เราเล่นมาในตัวไหนว้าวสุด
ตัว spider
ใช่เลยตัว spider นี่คือว้าวมากตั้งแต่เห็นมันเดินไปไหนก็ได้เนี่ยว้าวมากเดี๋ยวผมจะย้ายตัวตรงนี้แล้วทุกคนครับไปไว้ด้านหน้าให้หมดเลยแล้วกันนะต้อนรับเยอะๆไปเลยนะพวกนายขายเลย
โอ้ยสุดยอดมากเลยเว้ยวางเรียงไปเลย
จะได้เต้นต้อนรับ Skibidi
ใช่วางไปเลยแล้วก็อัปเกรดให้มันตันไปเลยนะทุกคนแบบนี้เลยไม่ให้ออกมานะครับนี่ลงแบบนี้
โอ้
ไม่ได้ออกเลย
ยไม่พอมาสักตัวเลยเว้ย
อารมณ์เหมือนปิดสวิตช์ไฟนะครับผมดูดิแป๊ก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 หายไปเลยนี่
<laughs> ถ้าเป็นตัวเก่งๆไม่ใช่ตัวเร็วๆไม่มีทางหลุดหรอกเว้ย
ใช่ถ้าเลือดไม่เยอะพอนะ
damage คือตัวละ 5,000 เลยนะเว้ยแถม cooldown แค่1วิเท่านั้น
ต่อให้มีเลือด100,000ออกมาก็ไม่หวั่น <laughs> งานเริ่มออกมาได้แล้ว
เดี๋ยวโอ้โหบอส
เนี่ยหายไปเลย
เฮ้ยแล้วก็มีความเริ่ม ping กันเลยนะ
เริ่มมาอีกแล้วอ่ะเริ่มปิง
ยกเลิก
<laughs>
ผมว่าผมไม่ชอบเลยทุกคนอาการนี้นะคะมันทำให้เราแบบเล่นได้ช้าลงอ่ะแน่จากที่มันควรจะ auto แล้วก็รัวๆจนจบเกมให้มันจบเร็วขึ้นกลายเป็นว่าเรา auto ไม่ค่อยได้เลยทุกคน
โคตรแย่เลย
วางหนึ่งตัว
ไอ้ slow ทุกอย่างมา slow ไปหมดเลย
ใช่
พวกนายจะเพิ่งรู้ว่ามันมาตรงนี้ได้หลังประตู Skibidi นี่
เอาเฮ้ย ว่านายเดินไปได้ด้วยเหรอ
นายลองเดินมาดูสิ
สำรวจได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยระวังตกแบบนะเว้ย
โอ้โหเดินมาแบบนี้เลยนะทุกคนท่องเที่ยวนะครับ
เราก็ปล่อยตรงนั้นไปเลย
ตรงนี้ซอกมหัศจรรย์
<laughs>
โอ้เดี๋ยวลองเดินมาดูเลยทุกคนไม่น่าเชื่อว่าจะเดินมาได้โอ้นี่
ไปได้หรือเปล่า โอ้ปีนตึกได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไปได้นะทุกคนแต่คงปีนไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะครับโอเคตรงนี้ปีนได้ไหม
โอ้ยต้องปีนข้างๆก่อนนะ
ปีนได้จะเกิบ
อ๋อคือมันเดินได้อิสระเลยนี่หว่าทุกคนในนี้เข้าได้ไหมอ๋อเข้าได้นะคะเหมือนจะมีให้เราสำรวจในนี้
อาจจะมีความลับซ่อนอยู่ก็ได้นะเว้ย
นี่ก็มีกำแพงแตกตรงนี้
อ๋อดูกระพริบเลยดู
ตอนนี้ทุกคนครับก็อยู่ที่ wave 29แล้วนะก็ชิวๆนะทุกคนครับบอกไว้เลย
สงสัยจังเลยถ้าฉันตกแมปไปจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย
ไหนก็ลองดูดิ
โอเคฉลามได้ลองโดดดูแล้วเป็นยังไงบอกฉันด้วย
ว่าจ้า
เอาไปแล้วอ่ะ
<laughs>
โอ้มองไม่เห็นเลย
โอ้ยกลับมาเกิดใหม่แล้วเว้ย
ลงไปด้วยไงหวัสดี
ไปด้วย
อ๋อโอเคก็คือเหมือนเกิดใหม่แบบนี้เลยนะครับโอ้สนุกกันเยอะสนุกกันมาดูพวกนี้ตายเยอะ
โอ้แต่เว็บ30แล้วอ่ะ
อ๋อ no เราจะจบ wave แล้วล่ะเนี่ยหลังจากนี้เราจะต้องมาเล่นพวกแบบ insane พวก nightmare แล้วนะเว้ยเพราะว่า hard มันง่ายสำหรับเราเกินไปแล้วแม่
แป๊บเดียวก็ตายหมดแล้วอ่ะดูดี
เจอตัว AOE แบบนี้ไปนะทุกคนครับสบายเนี่ยได้เงินมาอย่างชิวๆ
เย้
โอ้เก่งมากเลย
สุดยอดเลยนะครับตัวใหม่นี้แต่ก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะเธอเนี่ยบ๊ายบายทุกคนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ เฮ้ยเราลืมพูดเรื่องนี้เลยนะพวกไหนคือแบบนี้เขามี quest ให้เราด้วย
เฮ้ยว่ะเพิ่งเห็น
คือเราสามารถทำ quest นะทุกคนเพื่อรับเพชรได้นะครับแบบนี้เลยนะครับจะมี quest เป็นประจำวันกับรายสัปดาห์นะ
โอ้
โอ้ และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
อ๋อ ถ้า Dancing Speakerwomen นี่มีเพลงนะ ฉันจะเต้นเลย
เออ
โอ้ยเดี๋ยวฉันร้องให้ Skibidi dop dop des yes Skibidi ดอบดอบ
โอ้โห ฉันหนีแล้วบ๊ายบาย